วันนี้วันที่ สาม เดือนสิบ ปีสองพันยี่สิบสี่ เวลาบ่ายโมง พี่วิหลงหลังจากกลับจากโรงเรียนก็ มาเที่ยวนั่งเรือ ชมโรงแรมสองเก้า เมืองท่าขี้เหล็ก รัฐฉานตะวันออก ในคลองมันมีขี้โคลน น้ำ น้ำท่วมมันขี้โคลนเต็มคลองก็เลยตอนนี้ฝนตกนิดเดียวก็ น้ำขึ้นนะครับ ชมวิว โรงแรมสองเก้าท่าขี้เหล็กไปพร้อมๆกัน กลับจากโรงเรียนก็นำ นั่งเรือเลย ไปไม่ได้เหรอ ไปเลย <laughs> สิบปีอาบน้ำหูหนาว สาวปีแอวสาวหูกาย สามสิบปีมุหน่ายสงสาร สี่สิบปีเหตุการณ์เหมือนผ้าผ่า ห้าสิบปีสาวน้อยหลามพิษใจ หกสิบปีเสียงไอเหมือนพานโผก เจ็ดสิบปีเป็นมหกครึ่งโต แปดสิบปีเสียงโคเหมือนเสียงไห้ เก้าสิบปีใครก็ใครตาย ร้อยปีตายก็กลายเป็นลูกอ่อน น้ำท่วมที่นาโรงแรมเซาเก่าเมืองตะเล็กเมืองใต้ปอดออก กลางวันหนึ่งโมง น้ำนอง น้ำท่วมผ่านกับสามสี่วัน กิโล ขี้อุงเต็มในน้ำหองแหละ เมื่อเหลียวเมืองตะเล็ก ที่โรงแรมเซาเก่าเนี่ยก็ พอฝนตกกำก็ น้ำขึ้นแล้วก็ ก็แปลว่าน้ำหองมันกิโลเต็มแล้วแหละ มันไหลเทิง ฝนตก กำเดียวก็ เมื่อในวันที่สามสิบเดือนปีสองพันยี่สิบสี่ ฝนตกกำเดียวก็เป็นน้ำหนองแล้วอะ ลูกอ่อนได้จ่อนะอะ ที่เฮอเล่น สิบปีอาบน้ำผู้หนาว มุกัดผู้หนาวก็ตัวเขายังร้อนอยู่ ปั่นไปตั้งไหนบ่เอาเอาปุ้งขี้เออมาตั้งไหนปุ้งขี้เออซองไข่ เอาถังขยะมาได้ไหม ถังขยะถังขยะ เอาถังขยะมาได้ไหม แต่ที่นี่ที่โรงแรมเนี่ยน้ำมัน ถ้าท่าขี้เหล็กน้ำท่วมก็น้ำมันจะขึ้นมาแล้วก็ลงไปมันไม่ไม่มีขี้โคลนมา เพราะว่าสนามฟุตบอลมาบังไว้ เป็นกำแพงบังไว้น้ำก็ขึ้นมาก็ลงไปขึ้นมาก็ลงไปเท่านั้นเนี่ยขี้โคลนขี้อะไร มันไม่ค่อยไหลมา เอาเว้ย โอ้เห็นวิวได้สวยงามค่ะ ทางลีน่ะ น้ำนองน้ำชม ดูว่าในจอนะว่ามันได้เสื้อก็ลองแข่งก็ ขี่เฮือก็มันได้กับเสื้อมันได้จ่ายกามันขี่ฟรี โอ้โหงอติดรู้ตัวที่เนี่ย เกี่ยวว่ากี่ได้ ฝนตกบองนี่ฝนเหิดแล้วก็ติดถึงเข้ากัดว่า น้ำเต็มน้องมันจะไหนขึ้นแล้วค่ะ มันจำได้ถึงเข้ากัดว่า โอ้ นั่งเรือขึ้นฝั่ง เจ้านะ เอาจำจำกันเลย เอ้ยซ้อมาละ ซ้อซ้อเลย ที่ละมวยว่าไม่มีซี่เราเย่อะ စကိုတဲ့ရှိမှာ ဒီနေ့ရေကြီးပြီးတော့ သုံးရက်နေ့ကိုးလပိုင်းနှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ့်လေး တာချီလိတ်မြို့ရေကြီးတဲ့ချိန်မှာဒီမှာလည်းရေကြီးပါ မိုးခဏလေးရွာတာနဲ့ ရေလျှံသွား หน้าโรงแรมเสาเก่าเวงตะขี้เหล็ก เมืองไต้ปอดออก นี่วันที่สามสิบเดือนปีสองพันยี่สิบสี่ ฝนตกกำก็นำยึงขึ้นมาหน้าโรงแรม เสาเก่าเวงตะขี้เหล็กเนี่ย แต่ว่ากิโลเต็มมา มันมีน้ำ น้ำคลองยึงน้ำซ้ายยึงมันก็ไหลเทิงก็ถม ที่หน้าโรงแรม หน้าบ้าน สวน มีปลามาเล่นที่นี่เป็นหนองปลาไปหมดแล้วครับ มาเด้อว่ามาเด้อ โอ้ ลูกอ่อนได้จุ่มน่ะเนาะ เป็นเด็กนี่สนุกสนานเล่นน้ำ น้ำแห้งไปก็เล่นไม่ได้ละ นี่ถ้า กรมอุตุรายงานว่าถ้าฝนนี่ตก ชุดนี้แล้วก็จะเข้าฤดูหนาวแล้วเนี่ย จะไม่มีน้ำท่วมละ โอ้ กาดตี้ปุ้นนะ บ่ ตี้ปุ้นนะ น้ำลึกว่าปุ้นนะ ไปทางโน้นนะ น้ำลึกไหม ไปทางโน้น เป็นน้ำไปหมดแล้วครับ เจ้ามาส่งขี้เหรอ เอามาให้ได้ ดูวิวโรงแรม น้ำขึ้นถึงบันไดซี่ที่หนึ่ง